แต่ยุคข้าวยากหมากแพง SME ต้องปรับตัวอย่างไรนะ คุณผู้ชมคะ การตลาดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ แล้วก็ณตอนนี้นะคะ วิกฤตของ SME ก็เจอวิกฤตหนักทั้งหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องฝนก็ตาม เรื่องของโควิดก็ตาม ณตอนนี้นะคะ เรามีกูรูด้านการตลาดนะคะ ที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญมาช่วยไขข้อข้องใจต่างๆให้กับเรานะคะ วันนี้เราเชิญดรพจน์นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะคะ สวัสดีค่ะ ดรพจน์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะที่มาร่วมให้ความสำคัญในวันนี้กับ Market Insight ของเรานะคะ
ด้วยความยินดีเลยครับ
ดรคะ ช่วงนี้เป็นช่วงข้าวยากหมากแพงนะคะ การตลาดต้องปรับตัวยังไงบ้างคะ ดรคะ
ผมว่าการตลาดมันเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็คนที่ทำธุรกิจเนี่ยอย่างที่เรารู้กันดีอะครับว่าการตลาดเป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดในช่วงใดๆก็ตาม
ค่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่าโลก movement ของโลกมันก็เปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับ เราต้องเจออะไรเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
เราเจอสงคราม เราเจอโรคระบาดนะครับ ตอนนี้เจอภาวะภัยธรรมชาติอีกแต่อย่างไรก็ตามอะครับ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าเราทำทำมาหากินนะครับทำธุรกิจเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
สิ่งที่เราต้องไม่สามารถพลาดได้เลยก็คือเรื่องของการตลาดนั่นเองนะครับเอ่อเราอาจจะเห็นว่าตอนนี้แรงซื้อนะครับแล้วผู้บริโภคเองก็อาจจะเครียดนะครับเอ่อคนซื้อก็เครียดนะ
ค่ะ ใช่ คนซื้อก็เครียด
เอ่อคนขายก็เครียดเหมือนกัน
ค่ะ คนซื้อคิดนิดนึง
เป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ผมว่าการปรับตัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือเรามองว่าการปรับตัวณวันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมองในเรื่องของผู้บริโภคด้วยนะครับ ทุกวันนี้ผู้บริโภคเขาเปลี่ยนนะก็คือหมายความว่าเขาใส่ใจ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น
อืม
อันนั้นเราจะอาจจะเห็นว่าหลังจากโควิดเป็นต้นมาปุ๊บเนี่ยคนที่ซื้อของนะครับเขาก็มีพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้เห็นในเรื่องของเทคโนโลยีเยอะแยะมากมาย
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เราบอกว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับเขาก็ใช้ Delivery นะครับเราอาจจะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้ผู้บริโภคอาจจะไม่เข้าไม่ถึงเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ทุกวันเป็นเรื่องปกติแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะสั่ง
อืม
Delivery นะครับหรือใช้ช่องทางวิธีการซื้อของเนี่ยมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย
ค่ะ
จุดตรงนี้เองครับเป็นจุดเปลี่ยนที่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องของ Delivery เท่านั้น
ค่ะ
ผู้บริโภคมีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขาใช้วิธีการช็อปนะครับ
อืม
ช็อปก่อนซื้อ
ชอบก่อนซื้ออืม
นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเขาเลือกดูก่อนว่าเป็นอะไรที่เหมาะสมกับเขาที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในแง่ของการทำธุรกิจนะครับเราต้องเป็นทางเลือกกับลูกค้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
และเป็นทางเลือกที่เขาต้องเลือกด้วย เมื่อก่อนเราขายสินค้าอย่างเดียวนะครับแต่ทุกวันนี้เราไม่ได้ขายแค่สินค้าและความพึงพอใจ
ค่ะ
แต่นั่นก็คือว่าเราขายความสุข
ค่ะ
นะครับขายความสบายใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทุกแบรนด์ต้องตื่นตัวในเรื่องของการที่จะเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ แล้วก็ทาง SME อะค่ะ ถ้าตอนนี้ผู้บริโภคเนี่ยชอบใส่ตะกร้าก่อนแล้วค่อยซื้อทีหลัง แล้วกลยุทธ์ในการที่จะมัดใจให้เขามาซื้อของในวันที่ มีแคมเปญโปรโมชั่นหนักๆอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงให้แบบดึงส่วนการตลาดตรงนั้นมาได้อะคะอาจารย์คะ
ผมอยากให้กลับมารีวิวตรงนี้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เรารู้จักผู้บริโภคเราดีพอหรือยัง ในขณะเดียวกันผู้บริโภคของเรานะครับหรือว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
ต้องมองในแต่ละธุรกิจเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องประเมินสภาวะการแข่งขันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าของเราหรือผู้บริโภคเนี่ยเขามีทางเลือกกี่ช่องทางด้วยกันนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องมากลับมาสแกนนะครับสแกนลูกค้าของเราสแกนความต้องการของผู้บริโภคครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิธีที่เราจะดูที่ดีที่สุดเลยครับก็คือว่าต้องถามว่าลูกค้าเก่านะครับที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขายังอยู่กับเราหรือเปล่าเขาเต็มใจจะอยู่เราไหมนะครับในขณะเดียวกันก็ต้องถามว่าลูกลูกค้าใหม่เนี่ยก็ต้องถามว่าลูกลูกค้าใหม่เนี่ยเขาจะเข้ามาหาเราเนี่ยผ่านช่องทางไหนบ้าง
อืม ค่ะ อืม
ผมคิดว่าเรื่องของช่องทางเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับคำว่าช่องทางในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเทคโนโลยีหรือว่าดิจิทัลทั้งหมดแต่ช่องทางที่มันเหมาะกับธุรกิจนั้นๆนะครับเอาง่ายๆอย่างธุรกิจท่องเที่ยวผมคิดว่าปีหน้าเป็นปีที่สำคัญมากครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลเองให้ความสนใจนะครับในเรื่องที่จะบุกในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวเนื่องจากว่าเป็นธุรกิจหลักที่ทำรายได้กับประเทศเรา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยแรงทางด้านการบริโภคด้านการท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ
เมื่อก่อนคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเรามองว่าเราอยากจะไปหาความสุขนะครับเราไปพักผ่อนภูเขาทะเลแต่ทุกวันนี้เราเรียกว่าทำไมครับการมองหาสเปซ
อืม
คือมองหาพื้นที่บางคนไปทะเลแต่ไม่ได้ลงทะเลเลยอ่ะ
ค่ะ อืม
สุขนะครับเราไปแต่อยากจะอยู่ในห้องสวยๆอยู่ในล็อบบี้สวยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากทานอาหารอร่อยมากกว่าที่จะมองในเรื่องของธรรมชาติเพราะฉะนั้นเขาก็คือมองหาแสวงหาสเปซเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคลูกค้าของเราเนี่ยต้องการสเปซ
ค่ะ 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 อื
นะครับร้านอาหารก็เหมือนกันผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยรสชาติอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยลูกค้าก็ต้องการอะไรครับต้องการความสุข
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทานอาหาร
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้มองไม่ใช่รสชาติอาหารเป็นสิ่งที่สำคัญแค่ธุรกิจหลักอย่างเดียวแต่ต้องมองว่าจริงๆแล้วนะผู้บริโภคเนี่ยเขาได้อะไรที่เป็นมูลค่านะครับมูลค่าในที่นี้ก็คือมันเป็นมันเป็น value อะครับมันอาจจะมองไม่เห็นแต่เป็นสิ่งที่เรามีความแตกต่างทางด้าน location นะครับทางด้าน service นะครับหรือว่าทางด้านบริการเสริมต่างๆที่คิดว่ามันมีความน่าสนใจผมว่าตรงนี้เนี่ยเราต้องมานั่งดูเหมือนกันนะครับว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งขันแล้วเนี่ยนอกจากอาหารที่มีเหมือนเหมือนกันแล้วเนี่ยเราให้อะไรได้เขาอีกนะครับให้อะไรกับกับลูกค้าตรงนี้ได้ตรงนี้อยากให้มองในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มในธุรกิจที่เรามีอยู่ครับ
ค่ะ อืม อาจารย์คะแล้วจะมี tool ตัวไหนที่จะมาช่วยสร้างความประทับใจหรือว่าเก็บลูกค้าณวินาทีนั้นนะคะมี tool ตัวไหนที่อาจารย์จะแนะนำบ้างคะ
ผมว่าเป็นกลยุทธ์ที่คลาสสิกมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมาะกับทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในบริบทของสภาพแวดล้อมต่างๆก็คือว่าผู้ประกอบการนะครับต้องรู้จักสองคำก็คือ
ค่ะ
upskill และ reskill นะครับผมว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับอะไรที่เราขาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นคือเราต้องสร้างความชำนาญให้ได้เต็มที่เลยนะครับยกตัวอย่างเช่นในเรื่องของเรื่องของดิจิทัลเรื่องของช่องทางการขายใหม่ๆนะครับผมว่าหรือว่าจริงๆในเรื่องของ
อืม
space ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ครับ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นจังหวะผมคิดว่าจังหวะที่สำคัญในช่วงภาวะต่างๆที่ผ่านมาครับมันเป็นช่วงที่ทำให้เราเนี่ยครับผู้ประกอบการทั้งหลายได้มีโอกาสที่มาทบทวนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เรายังขาดอะไรอยู่นะผมว่าไม่ต้องตระหนกตกใจเมื่อเราได้ทบทวนแล้วเนี่ยพยายามหาข้อมูลนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังเอ่อเรายังขาดอะไรบ้าง
อืม ค่ะ อืม
และสิ่งเหล่านี้ครับเราจะสร้างได้ยังไงบ้าง
ค่ะ
เอ่อเมื่อเราได้ตรงนี้ครับก็คือว่าเราเรียกว่า up skill นะครับก็คือหมายความว่าทำในสิ่งที่ขาดไม่เพียงเพราะธุรกิจเท่านั้นผมว่าตัวผู้ประกอบการเองก็เหมือนกันนะครับยิ่งต้องเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับท่านอาจต้องไปหาคอร์สเรียนต้องไปหา partner นะครับก็คือในเรื่องของการที่จะ
อืม ค่ะ
up ตัวเองเนี่ยครับเอ่อเติมความเชี่ยวชาญนะครับในขณะเดียวกันในทีมงานเราล่ะนะครับไม่เพียงแค่ตัวเราอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าทีมงานของเรานะครับ material ของเราเนี่ยได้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  up ต่างๆเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
นั่นคือเรื่องของ up skill ส่วน re skill คืออะไรครับคือสิ่งที่มีอยู่เนี่ยครับมันต้องมาปรับปรุงนะครับมันต้องอาจต้องมา
อืม
renovate นะครับในเรื่องของที่ทางความรู้การจัดระเบียบคนจัดระเบียบลูกน้องนะครับปัญหาเรื่องคนเป็นปัญหาที่ผมได้รับคำปรึกษาเยอะมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะเห็นว่า
ค่ะ อืม
Gen Y ที่ต้องบอกว่าเป็นแรงงานยุคใหม่ที่มีความอ่อนไหวมากเลย
อืม
นะครับแล้วก็ไอ้การเปลี่ยนแปลงตรงนี้ทำให้ผู้ประกอบการหลายๆคนเนี่ยเราไม่ได้คนงานหรือเราไม่ได้ทีมงานที่มีคุณภาพหรือทีมงานที่มีคุณภาพเนี่ยอาจจะอยู่กับเราไม่นานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขาชอบ
ค่ะ ค่ะ
เขาได้ใช้ศักยภาพของเขาเนี่ยเข้ามาเต็มที่หรือเปล่านะครับนั่นคือ
ค่ะ
reskill ก็คือหมายความว่าไม่เพียงแค่ reskill แค่ตัวเราเท่านั้นแต่ต้อง reskill ทั้งแบรนด์เลย
ค่ะ
นะครับนั่นคือองค์ประกอบทั้งในเรื่องของเอ่อสถานที่นะครับคนนะครับ Product ต่างๆเหล่านี้ครับ upskill reskill เป็นสิ่งที่ต้องมาทบทวนเป็นอันแรกเลยครับว่าหลังจากการกระทบตรงนี้ครับมันต้องมีอะไรที่เราต้องนำมาปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงบ้างครับ
อืม โอ้ดีจังเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยในการ recruit คนนะคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยเด็กจบใหม่เนี่ยแล้วก็ที่จะมาร่วมทีมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีหลายความคิดหลายเป็นเป็นความคิดที่เป็น New Gen จริงๆนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะผู้บริโภคหรือว่าผู้บริหารต่างๆเนี่ยมีวิธีที่จะอาจารย์จะแนะนำให้เขาแบบมีแนวทางในการ recruit คนยังไงบ้างคะ
ผมว่าทุกวันนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทีมงานนะครับในทุกธุรกิจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำธุรกิจลำพังได้นะครับ
ค่ะ
แล้วการมีทีมงานที่ดีที่เขามีใจให้กับแบรนด์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราก็มองก็คือว่าทำอย่างไรที่เราจะเข้าใจนะครับคน
ค่ะ
Gen Y ทำอย่างไรที่จะให้เข้าใจในเรื่องของทีมงานรุ่นใหม่ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าเรามีทีมงานเราอยากจะ
อืม
assign เขาว่าโอเคอยู่ไปทำหนึ่ง
ค่ะ
สอง สาม สี่ห้าแต่ในขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่เขาอาจจะต้องการต้องการอยากแชร์ความคิดเห็นนะครับต้องการมีส่วนร่วมในขณะเดียวกันเขามองในเรื่องของการที่จะ
อืม ค่ะ
ได้มีโอกาสในการกันคนรุ่นใหม่เขานั่งคุย นะครับได้มีโอกาสในการที่จะมีส่วนร่วมกับธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำอย่างไรให้ทุกองค์กรเนี่ยครับเรามีทีมงานที่มีคุณภาพ
อืม
ทีมงานที่มีความสุขในขณะนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องต้องมานั่งมองครับ
อืม
คนรุ่นใหม่อาจจะแตกต่างกับคนรุ่นเดิมตรงที่เรามองว่าเขาอาจจะไม่มี loyalty คือไม่มีความผูกพันกับองค์กร
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วเรื่องของ loyalty มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องมองว่าเขาทำงานแล้วเนี่ยเขามีความสุขหรือเปล่าเราเองเนี่ยได้ใส่ใจในเรื่องของทุกข์สุขตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม อืม อ๋อค่ะ
นะครับ คำว่าทุกข์สุขตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะ reward โอเคเราก็มีมีโบนัสให้กับเขาแต่ทุกวันนี้ต้องบอกว่าโบนัสอาจจะไม่ตัวเงินนะครับมันอาจจะเป็นนัดเลี้ยงมื้อพิเศษมันอาจจะเป็นทริปที่ไปเที่ยวต่างประเทศ
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือสิ่งที่ที่มองเป็นสิ่งที่เติมความฝัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องบอกคนรุ่นใหม่เป็นวัยที่เขาต้องการความฝันนะครับแล้วก็ทำให้ความฝันเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งที่ให้สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าฝันของเขาเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็พุชตรงนั้นให้มันเกิดขึ้นทั้งในเรื่องของ
อืม ค่ะ
ตำแหน่งงานวิธีการทำงานแล้วก็สิทธิผลตอบแทนที่เกิดขึ้นด้วยมันเป็นสิ่งที่จะต้องตามความฝันของคนเหล่านี้ให้เจอครับ
ค่ะ อืมนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆอาจารย์คะแล้วก็ Gen Y เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขากำลังตามความฝันของเขาแต่จุดหนึ่งนะคะก็คือว่าเอ่อการ turnover ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันอันนี้อาจารย์มีคำแนะนำยังไงกับนัก SME บ้างคะ
คือความเป็นมืออาชีพตรงนี้ครับผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ การที่มีทีมงานเนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะมองว่าความเชี่ยวชาญทางด้านของการจบการศึกษาที่ตรงนะครับแต่ทุกวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย การศึกษาที่เขามีอยู่เมื่อก่อนเราต้องจบปริญญาตรีต้องจบปริญญาโทสาขานั้นๆสาขานี้แต่จริงๆบางเรื่องผมคิดว่าอาจจะเอาประสบการณ์เนี่ยมาพิจารณาด้วยขณะเดียวกันก็คือที่สำคัญคือ attitude นะครับ
อืม
ทัศนคติของคนที่ทำงานกับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยครับว่าเขาเองเนี่ยเขามี attitude ที่ดีกับงานบริการไหมเขามี
อืมอืม
attitude ที่ดีกับธุรกิจด้านอาหารไหมนะครับผมว่าจริงๆแล้วเวลาที่ผม recruit คนนะครับผมใช้วิธีการดูในเรื่องของ attitude ของเขา
อืมอืม
มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเวลาที่เราเลือกเนี่ย
อืม
การที่เขามีทัศนคติที่ดีต่องานนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะเลือกคนมาทำงานด้วยครับ
ค่ะ อืม แต่ New Gen สิคะอาจารย์ขา Gen Y อะค่ะ
ครับ
เราจะ control เขายังไงอะคะเราจะดูแลเขายังไงให้เขารู้สึกว่าตามความฝันแล้วก็อยู่กับบริษัทเรานาน
ต้องบอกว่าตรงนี้จริงๆผมคิดว่าคนรุ่นใหม่เป็นคนที่ทำงานด้วยสนุกมากนะเพราะว่าถ้าเขาได้ทำงานอย่างเต็มที่
ๆอ๋อค่ะ ค่ะ
อย่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็เช่นกันนะผู้บริโภคก็เป็นเจนใหม่ๆที่เขา
ค่ะ อืม
ต้องการคุยภาษาเดียวกันนะครับเขาต้องคุยเรื่องเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราได้คนที่เขาเข้าใจกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ค่ะ อืม
แต่อย่างที่บอกครับว่าเรามักจะเจอผู้ประกอบการที่แบบว่าสั่ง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 แต่ก็ผมก็แนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ฟังคิดตัดสินใจนะครับก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วเราต้องฟังเขา
อืม ค่ะ
คิดตามแล้วก็หา solution ให้ดีที่สุดนะครับตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆแล้วเวลาที่เราบริหารงานเนี่ยครับเราต้องมีทางเลือก
ค่ะ
มากกว่า สองสาม ทางเสมอนะครับแล้วว่าการเลือกตรงนี้เป็นสิ่งที่เราตัดสินใจนะครับโดยที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ร่วมในการที่จะคิดแล้วก็กำหนดทางเลือกนั้นด้วย
ค่ะ